เริ่ม
มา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  มีถั่วไหม
รับอะไรดีครับ ไม่มีครับ
รับถั่ว
ไม่มีครับร้านเราไม่ได้ขายถั่วครับ
มีถั่วไหม
ไม่มีครับร้านเราไม่ได้ขายถั่วครับ
มีถั่วไหม
บอกว่าไม่มีครับ
มีถั่วไหม
ถ้าพี่พูดคำว่ามีถั่วไว้ทีผมเอาปืนยิงพี่แน่
เอิ่มมีปืนไหม
ก็บอกว่าไม่มี
ไม่มีปืนงั้นมีถั่วไหม
โอ้ ไม่มี
ไม่มีเหรอ
เออไม่มีครับ
แล้ว แล้วมีถั่วไหม
ไม่มีครับไม่มีถั่ว
แล้วมีถั่วไหม
ไม่มีครับ
แล้วมีถั่วไหม
ไม่มี
มีถั่วไหม
ไม่มี
มีถั่ว
ไม่มีไม่มี
มีถั่วไหมมีถั่วไหม
ไม่มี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 
<laughs> ถั่วตาย
โอ้ ถั่วตายเห็นไง
<laughs>